ทุกคนคะตอนนี้นะคะเอแคร์ก็กำลังเก็บของอยู่นะคะซึ่งเรากำลังจะต้องเตรียมตัวในการย้ายไปบ้านหลังใหม่ค่ะทุกคนแล้วเกะที่อยู่ตรงหน้านี้คือเกะที่เอแคร์เคยเล่าตามรายการว่าตอนที่เอแคร์ไฟไหม้เนี่ยสิ่งเดียวที่เอแคร์เอาออกมาได้อะคือตัวเกะนั่นก็คืออันนี้แหละทุกคนค่ะก็จะเป็นเกะหนังสือเรียนนะคะที่เราได้มาในตอนนั้นเนาะซึ่งวันนี้ก็นั่งเก็บเพราะว่ากะว่าจะเคลียร์ของใช่ปะทุกคนเอแคร์เจอสิ่งนี้ค่ะสิ่งนี้คือม้วนฟิล์มซึ่ง เราอะความเศร้าของการที่บ้านเราไฟไหม้คือว่าเราอะไม่เหลือภาพตอนเด็กเลยแล้วเราก็มาเจอฟิล์มม้วนนี้ค่ะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยพ่อจะเป็นคนชอบถ่ายรูปมากแล้วปรากฏว่าอัลบั้มรูปทั้งหมดนะคะที่พ่อเคยล้างเก็บไว้เนี่ยไฟไหม้หมดเลยดังนั้นเนี่ยเอแคร์จึงไม่มีรูปในวัยอดีตเลยแล้วก็มาเจอฟิล์มม้วนนี้ซึ่งเราก็ลุ้นแบบอยากรู้ว่ามันคือฟิล์มของใครแล้วก็มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่สันนิษฐานได้คร่าวๆนะคือถ้ามันอยู่ในเกตเนี่ยก็น่าจะเป็นฟิล์มของพ่อซึ่งก็น่าจะเกินยี่สิบปีแล้วหรือยังไงไหมหรืออะไร แล้วมันจะยังใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนคือในยุคนี้เป็นยุคที่เขาเล่นกลับมาเล่นกล้องฟิล์มกันก็จริงแต่ว่าบ้านเราอ่ะไม่มีใครมีกล้องฟิล์มดังนั้นถ้าจะมีฟิล์มหลงเหลืออยู่ในบ้านเนี่ยไอ้แค่สันนิษฐานว่าก็น่าจะเป็นฟิล์มอันเก่าที่พ่อถ่ายรูปไว้วิหรือเปล่าวะแต่ว่าพี่อ้อมอ่ะพี่อ้อมหิ้วหวีค่ะทุกคนค่ะพี่อ้อมโอลาปาเตงหรือฉายาใหม่เขาเป็นคนชอบเล่นกล้องฟิล์มมากเลยเดี๋ยวไอ้แค่จะต้องโทรหาเขานิดนึงแล้วก็ปรึกษาเขาว่าทำอะไรอะไรกับมันได้บ้างเนาะโทรเลยดีกว่าฮัลโหลพี่อ้อมหมอพี่อ้อมมาบ้านหนูหน่อยดิมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันหายใจไม่ค่อยออกช่วงเนี้ยโอมาบ้านหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยโอโอโอจ้า รอพี่อ้อมมาค่ะ
Juepak Channel.
ยาย อันนี้ฟิล์มของใครอ่ะ ไม่ใช่ของเราเหรอ
อยู่ที่ไหนล่ะ
หนูไปเจอมันอยู่ในเก๊ะที่เอามาจากบ้านไฟไหม้อ่ะอ่ะแม่นี่ของใคร
ของพ่อของเปล่าตั้งนานแล้วอ่ะ
มันแล้วมันจะมีรูปป่ะ
ก็ลองไปล้างรูมันคงไม่มีแล้วล่ะ
อ้าว
นานแล้วนี่
จริงเหรอมันจะมีรูปไหมอะทุกคนตื่นเต้นน่ะคืออยากให้มันมีรูปอ่ะแล้วเราก็ดูไม่เป็นด้วยนะว่ามันฟิล์มมันเป็นฟิล์มใช้หรือยังอ่ะแต่มันก็ยังใหม่นะเนี่ยคือสภาพมันใหม่มากเลยค่ะทุกคนมันน่าจะมีรูปแหละหรือยังไงวะดูไม่เป็นอ่ะรอพี่อ้อมมาดีกว่า
A few moments later.
เอาพี่อ้อมเอาติดมงติดไมค์ก่อนเสียงจะได้ชัด
มึงเป็นไร
เป็นไร
ติดไมค์ทำไม
ก็ถ่ายเลย
อะไรของมึงเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นไร
อ๋อตอแหล เหงา
หนูเจอฟิล์มฟิล์มเก่าที่บ้านหนูเก็บของ
ถ่ายรูปมาให้ดูก็ได้เอแค
เอาพี่อ้อมแต่มันแบบไม่ได้เห็นของจริงมันไม่ได้เห็น texture ไงจะให้พี่อ้อมดูว่ามันเป็นฟิล์มใช้แล้วหรือยังไง
ใช่แล้วสิ มันไม่มีลิ้นฟิล์มออกมาแล้วอะ
อ้าว
ของใครอะ
ไม่รู้
อ้าว แล้วมึงมาจากไหน
คือมันเป็นเก๊ะที่หนูเอามาตอนบ้านไฟไหม้อ่ะนึกออกไหมแล้วก็เจออยู่ในเก๊ะนั้นหนูก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฟิล์มเก่าที่พ่อถ่ายรูปไว้หนูไม่มีรูปในอดีตเลยเพราะโดนไฟไหม้หมด
ถ้าล้างมาเป็นรูปโป๊แม่มึงอะ ล้างปะล่ะสองพัน
สองพันเลยเหรอ
เออ
ทำไมค่าล้างแพงจัง
เอาค่าดำเนินการ
โอ้โหเอเจนซี่
เออ
เป็นเอเจนต์
จะล้างไหม
แล้วทำไมไม่มีรูปมันเสียไปอ้อมสองพันปีเหรอ
ก็เราจะได้รู้ไง อาจจะจะเก็บไว้ค้างคาใจอยู่เป็นปีก็แล้วแต่นะ
อ่ะลดลดหน่อยลดหน่อยแม่ค้าสองพันมันเยอะเออได้อยู่อะไรอย่างงี้
อ่ะร้อยสามสิบ อ่าร้อยสามสิบล้างเลยไหม
แล้วไปล้างที่ไหนอะ
แป๊บหนึ่งเช็คก่อน มึงเจอฟิล์มอ่ะ มันบอกยี่สิบกว่าปีไม่รู้ชัวร์เปล่านะ แต่ก็สงสัยว่าอาจจะเป็นรูปโป๊แม่มัน เออเดี๋ยวส่งแก๊ปไป ล้างได้แต่ว่าไม่ชัวร์ว่าจะล้างได้ไหมมันนานแล้ว
อ้าว
ฟิล์มอาจจะบูดอาจจะเสียลองดูไหมล่ะร้อยร้อยกว่าบาทเออ
ลองก็ได้ช่างมันเถอะเออ
A few minutes later.
พี่อ้อมแกมาแล้ว
จอดเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะพี่
สวัสดีค่ะ โอ้พี่อ้อมชิวไปหน่อยไหมคะในรูปหนูล่ะ
ไม่ใช่คือเราอะส่งฟิล์มให้เขาแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วพี่แก๊ปเขาก็จะเอาไปร้านล้างรูปแล้วเขาก็จัดการให้เราเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะเอาฟิล์มอะ
เออ
negative อะมาสแกนแล้วเขาก็ส่งเมลมาให้ได้เลย
อ๋อคือเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์เขาไม่ต้องปริ้นมาเป็นแผ่นแล้ว
เออคนเรามันก็แค่อยากได้รูปอะ ล้างได้ไหม ฟิล์มบูด
แปลว่าอะไร
ฟิล์มมันบูดแต่ว่ามันล้างได้แต่สีอาจจะไม่ได้สดใสอะ
หรอ
เพิ่มตังค์อีกแสนหนึ่ง
โอ้โห ไม่อยากได้แล้วเอาเถอะ
เอา เพิ่มอีกห้าสิบบาทเอาไหม
ได้ค่าอะไรอ่ะ
ก็ค่าฟิล์มบูดมันใช้เวลาหน่อยสรุปเป็นรูปอะไรอ๋อเหรอผู้หญิงโป๊เหรอ
ดี บ้าทุเรศ
เดี๋ยวมาส่งเมลมาให้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
มึงคาดหวังว่าเป็นรูปอะไร
โอ้ยพี่อ้อมแค่มันล้างได้เป็นรูปหนูก็ดีใจแล้วจะเป็นรูปอะไรก็ช่างมันเถอะรอดูแต่ใจลึกๆนะอยากให้มันเป็นรูปหนูตอนเด็กเพราะว่าชีวิตหนูอะในโลกตั้งแต่เขามี
อืม
Facebook มาหนูมีรูปตอนเด็กรูปเดียวคือรูปที่อาจารย์สมัยประถมส่งมาให้มีแค่รูปนั้นรูปเดียว
อ
แล้วก็ไม่เคยมีอีกเลย
ืม
One hour later.
อ่าส่งมาแล้วค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงรูปแรกเลยไหมเป็นรูปนี้
เอออะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วฟิล์มมันบูด
ความหน่อยความความจอหน่อย
อุ้ยแต่ก็เจอรูปหนึ่งนะไม่รู้จะชอบหรือเปล่า
อะไรอ่ะ รูปอะไรอ่ะ
หนึ่ง สอง
พี่อ้อม
อุ้ย ตอนเต้นอะไรเนี่ย
ติ๊งตังตังตังดี
ร้องไห้เลยอ่ะ โอ้ยร้องไห้เลยใจมึงปะเนี่ย
ใช่หนูจริงๆนี่ไงเหมือนหนูไหม
หรือพี่จุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก
พี่อ้อม
แล้วไอ้แคก็มีรูปตอนเด็กแล้ว
โอ้
ลองดูรูปอื่นไหม
โอ้ยอันนี้ยายตอนเด็กตอนวัยสาวเหรอ
จริงเหรอ
นี่แม่เหรอสมัยก่อนแม่หนูอ้วน
จริงเหรอ
อันนี้แม่หนูอ้วนสมัยก่อนโอ้ยพี่อ้อมมันเก่ามากเลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างป่ะเหมือนอีเวนต์เลยอ่ะโอ้ยพี่อ้อมดูสิอ้วนไปในไข่เลยโอ้นี่ไงชัดและนี่ไง
เอออันนี้ชัด
อันนี้เป็นหนูยัง
อุ้ยถุงมือผู้เรียนอังกฤษ ไม่แล้วคือ
inner คือแรงไปไหม
ถ่ายรูปนานๆทีอะติดหน้าอย่างเงี้ยมันน้อยนะเว้ย
อุ้ยน่ารักมาก
รู้จักกล้องด้วยอุ้ยเอิร์กไปด้วยเหรอ
เธอก็อยู่ในยุคนั้นอืม เอาไง
ติงนางนางตังนิ่งอะช่างเอิงเอ้ย
แล้วฟันหล่อคือสมัยก่อนฟันดำเห็นไหมฟันไม่เหลือเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
สมัยก่อนฟันดำทั้งปากนะคะอีนี่ไม่รู้ท่าเต้นมามองหนูเห็นไหมหนูเป็นเชอปางในยุคนั้น
แล้วใครเป็นคนถ่าย
พ่อ
แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมสมัยก่อนพ่อหนูคือไม่ได้เลยไม่ว่าจะมีกิจกรรมไหนอ่ะพ่อจะเสนอหน้าดันลูกลูกชายลูกสาวขึ้นหมดขอขอลูกผมขอลูกผมปุ๊บชุดโรงเรียนมีใช่ไหมไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่แต่เราไปซื้อตัดตัดใหม่เอาเองนอกเหนือไปเลยเออชุดนอกเหนือไปเลยแล้วชีก็จะแบบมีกล้องชีก็จะพกไป
อยากให้เด่น อันนี้อะไรรูปใครใครเป็นเต้นลีดอะไร
พี่ชายหนูพี่แม็กไงหลายคนไม่เชื่อเป็นพี่น้องกันนี่ไงเหมือนหนู เหมือนหนูแต่เป็นฉบับผอม ของหนูมันเป็นหน้าอ้วนๆหน้าแบบเติมไขมันชีก็เป็นตัวลีดในโรงเรียนตอนนั้นอุ๊ยแข่งได้ที่หนึ่งด้วยนะนี่วัฒนทองลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไม่ไหว นี่เลย ไม่ไหวอุ้ยดีใจอ่ะพี่อ้อมมีรูปตอนเด็กเพิ่มเติมแล้วว่าถึงแม้มันจะมีไม่กี่รูปที่ใช้ได้
มึงดูอินกับอะไรตอนเป็นเด็กมากเลยเนาะมันแบบ
ชอบมากอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยนะตอนนั้นอ่ะมันครอบครัวหนูอยู่ครบไงคือมีพ่อมีแม่และไม่ใช่แค่พ่อแม่ฐานะแล้วก็ดีในตอนนั้นอ่ะแล้วก็ไม่ได้ลำบากคือชีวิตมันมีความสุขมากๆอ่ะโหพี่อ้อมบ้านไหนมีกล้องในยุคนั้นน่ะถือว่าค่อนข้างมีตังระดับหนึ่งอ่ะเออรู้สึกที่ชอบอย่างหนึ่งเลยปะอาจจะสังเกตรูปหนูสิตอนเด็กหนูไม่มีสิวนะจ๊ะโตมาจะโดนล้อว่ามีสิวก็ตามอ่ะพี่อ้อมคือตอนเด็กหน้าใสมากดูสิไม่มีรอยแผลสิวไม่มีอะไรเลย
อืม อืมใช่ แต่ตอนเด็กๆมันไม่สิวจริงเนาะทำไมวะ
ด้วยความเป็นเด็กนั่นแหละพี่อ้อมพวกชั้นผิวเรายังไม่โดนทำลายไง
โตมาก็ยังนะมามามีสิวตอนที่แบบวัยรุ่นอะ
หนูตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็คือหนักมาถึงปัจจุบันตอนแก่แล้วเนี่ย
นี่แก่ละ
ฉันแก่แล้วนะ
มึงแก่แดดด้วย
โอ้โห
เออมันไม่มีดั้งเนาะ
ไม่
อ๋อทำจมูก
โอ้ โห
ไม่รู้เลย
โอ้โห พอโตมาสิวก็เต็มหน้ายิ่งช่วงวัยรุ่นน่ะโอ้โหเยอะไม่ไหวแผลเป็นจากสิวนี่คือยากสุดเลยนะในบรรดาแผลทั่วร่างกายอ่ะพี่อ้อมแต่ดีที่โตมาเออก็มีโอกาสได้ใช้ตัว
อืม ใช่
Dermatix Acne Scar พี่อ้อมก็ดีขึ้นเอ้าไม่เคยเห็นหรอนี่เลยเป็นเจลลดรอยสิวแบรนด์ใหม่และเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เหมือนใครสุดปังพี่อ้อม
เป็นไงวะ คืออันเนี้ยกูอะเคยใช้ตอนที่กูทำแผลที่นม
เออ
แต่กูใช้ที่นมอันนี้ซึ่งใช้กับหน้าเลยไง
ไม่อันนี้เขาเป็นรุ่นใหม่เลยเป็น Acne Scar สำหรับรอยที่เกิดจากสิวเลย
อ๋อโดยเฉพาะของมันเนาะ
ใช่
อ่ะแต่ถ้ารอยแผลเป็นนะนะก็คืออีเนี่ยคือที่สุดเออ
คือเอางี้ก่อนหน้านี้เขาโด่งดังมาในนามของเจลรักษารอยแผลเป็นที่ดังมานานมากๆอยู่แล้วแล้วซึ่งก็เป็นตัวยาชนิดนึงที่หมอส่วนใหญ่ก็จ่ายแหละว่าง่ายๆนี่ไงตอบโจทย์คนเป็นเป็นแผลสิวคือยิ่งไปกว่านั้นนะคือช่วงนี้เราก็ต้องใส่แมสใช่ไหมเพราะบางทีเราใส่แมสก็จะมีรอยสิวขึ้นตามขอบแมสเคยเป็นไหมล่ะ
เออ เป็นดีเหี้ยแพ้ใส่ทั้งวันน่ะมันอับมันอะไรอ่ะเออ
ใช่แพ้แมสอย่างเงี้ยก็ต้องแบบทาลดรอยสิวเอาไว้แล้วตัวนี้อ่อนโยนสุดๆเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่มีตัวพาราเบนน้ำหอมและแอลกอฮอล์ที่สำคัญคือไม่อุดตันสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้านะทาปุ๊บก็สามารถแต่งหน้าทับได้เลยทาไปนะพี่อ้อมเจ็ดวันเห็นผลเลยรอยแดงจากสิวนะคะมันจะจางลงได้แบบเห็นได้แบบชัดเจนเลยอะไม่เชื่อพี่อ้อมลองไปดู vlog ที่โคราชดิหนูอัปเดตไปว่าหนูว่าเป็นสิวแมสเต็มขอบปากเลยอะตอนนี้คือมันหายหมดแล้วขอบปากใช้ง่ายพี่อ้อมคนที่แบบไม่ค่อยชอบทาครีมอะไรแบบพี่อ้อมก็ใช้ได้มันไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเลย
ใช้อยู่แล้วถ้าสมมุติว่ามันมันทาแผลเป็นอื่นอ่ะมันเห็นผลสุดๆแล้วถ้าทากับหน้ามันต้องคิดมาแล้วอะแพ็กเกจมันน่าใช้เนาะมันเหมือนหมอมันดูแบบ
ใช่ คือต้องชมก่อนเลยนะแพ็กเกจคือดีมากคือรู้เลยว่าเดี๋ยวทาปุ๊บหายแน่ๆอะ
คิดมาแล้วอะ เนื้อเป็นยังไงวะ
เนื้อใช่ไหมพี่อ้อมเขาจะเป็นเนื้อซิลิโคนเจลพี่อ้อมเอามาลองไหมเดี๋ยวลองให้ดูนี่ก็จะเป็นเนื้อซิลิโคนแบบนี้ค่ะพี่อ้อมเป็นนวัตกรรม ซี พี เอ็กซ์ เทคโนโลยีที่แตกต่างจากคนอื่นเกลี่ยง่ายไม่มันค่ะแต่ว่าติดทน
หายไปแล้ว
ใช่แล้วก็ที่สำคัญให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังด้วยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความอุดตันซึ่งตัว ซี พี เอ็กซ์ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับจากโรงเรียนแพทย์ในการฟื้นฟูรอยแผลเป็น
โรงเรียนแพทย์เลยเหรอ
อืม
รถใหญ่นะ
เรื่องใหญ่
เอออันนี้น่าเชื่อถือเลยอะ
ที่เด็ดสุดเลยนะคะพี่อ้อมตัวนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่จาก Active จี ซี เอส ค่ะ
มันคืออะไรวะ
อ้าวเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการสมานแผลไงลดการอักเสบแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยบางทีแผลเป็นจากสิวมันทำให้เกิดหลุมสิวได้ง่ายดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเขามีอิลาสตินด้วยทำให้แผลหลุมสิวของเราแบบมันตื้นขึ้นมาได้เลยและก็มีตัวไดอะซินาไมด์ด้วยนะคะพี่อ้อมตัวนี้จะเด่นในเรื่องของพวกรอยแดงรอยดำต่างๆเนี่ยจะจางลงได้อย่างไวมากๆเลย
มันหาย คืออะไร เนี่ยต้องการตัวนี้เลยอ่ะเออ
สุดๆและอีกอย่างนะช่วยควบคุมความมันได้ด้วยค่ะและที่สำคัญตัวนี้ love มากมีส่วนผสมของ zinc ด้วยที่ช่วยลดการอักเสบของพวกสิวที่มันจะประตูแรงๆอ่ะช่วยลดการอุดตันของไขมันที่จะทำให้เกิดสิวในอนาคตได้ด้วยแล้วก็มีวิตามิน อี ค่ะที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีตัวใหม่เขาดีขนาดนี้ลองไปลองใช้ดูให้เลย
ต้องให้แล้วป่ะกูมาขนาดนี้ใช่ไง
อ่ะ
กูเป็นคนไม่ใช้เครื่องสำอางเลย
ใช้ง่ายมากพี่อ้อมไม่ต้องมีวิธีรีตองใช้เล็กกว่าเม็ดถั่วเขียวอีกทาไปเลยวันละสองครั้งในหนึ่ง week เนี่ยพี่อ้อมจะเห็นแล้วว่ารอยแดงต่างๆเนี่ยมันเริ่มจางไวมากแล้วพอครบสี่ week ปุ๊บเนี่ยเห็นผลอย่างเห็นได้ชัดเลย
เป็นอันแรกนะที่กูใช้กับหน้า
จริงหรอ
เออเพราะกูเป็นคนแบบรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายอ่ะ
เอาไปลองใช้ดู
เดี๋ยวก็มาบ่นอีกเสียดายขอคืน
โอ้โหพี่อ้อมมันหาซื้อง่ายค่ะตอนนี้เขาขายทั่วไปหมดแล้วตามร้าน drugstore Boots Watsons หรือว่าใน Shopee เขาก็มี Official Store อยู่ใน Shopee ก็มี
เออกูสั่งซื้อเองแต่นี้ก็ขอด้วย
ก็เอาไปก็ได้มีเยอะ
ก็ให้แล้วก็ต้องให้แล้วแหละคุ้มนะเนี่ย
แหมมาก็คุ้มเลยแค่มาให้ล้างกล้องให้ฟรีเนี่ย
ก็แลกกับอันนี้
โอ้โหก็ดีใจ
เออ
แต่พี่อ้อมเราเราย้อนเวลากลับไปหน้าใสมาตอนเด็กไม่ได้แล้วแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ไงถ้าอยากหน้าใสมาตอนเด็กก็คือนี่ไงเจลแต้มสิวน้องใหม่ Dermatix Acne Scar ค่ะลืมไปเลยว่าเคยมีรอยสิวลืมยัง
เดี๋ยวลืมแน่
ทำไม
กูเอานี้กลับบ้าน <laughs> แล้วกูมีอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> คือ
คือกลัวกล้องฟิล์มมาวันนี้
เออ
กูจะถ่ายบ้านมึงเพราะมึงจะย้ายออกจากบ้านใช่ป่ะ
เออ
เออกูเป็นคนติดกล้องฟิล์มไปไหนมาไหนอยู่แล้วเดี๋ยวกูถ่ายให้ม้วนหนึ่ง
จริงปะเนี่ย
เออเผื่อว่าวันหนึ่งที่มึงอายุสี่สิบกลับมาเจอม้วนนี้
เหมือนในกรณีวันนี้
เออในกรณีวันนี้จะได้แบบเอ้ยฉันตอนอายุยี่สิบกว่าฉันฉันเป็นเบาหวานหรือเปล่าฉันเคยมีครอบครัวอยู่ที่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยเออลองถ่ายเล่นๆอืม
ได้เลยพี่อ้อมงั้นคนที่ติดตามเพจก็รอดูอัลบั้มนี้ในเพจละกัน
สมัยก่อนมึงเจอกล้องฟิล์มมึงตายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็รอยสิวมึงอะ
ใช่ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ
เมื่อก่อนมึงจะกลัวแฟดกูมากเดี๋ยวนี้สู้เลยเหรอ
<laughs>